สวัสดีครับ Rocket Acrylic แล้วก็ CNC By HotPrint นะครับวิดีโอที่เห็นนี้เป็นการให้เครื่องเลเซอร์นะครับเลเซอร์รูปภาพนะครับ แล้วก็ยันต์ตามแบบที่ได้ออกแบบไว้นะครับ รูปภาพนั้นเราก็ต้องไปแปลงให้เป็น bitmap ก่อนนะครับนี่เครื่องเลเซอร์ก็จะอ่านเพียงแค่สีขาวกับสีดำนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นผิวไม้นะครับณที่นี้เป็นไม้ขนุนก็จะเป็นรอยไหม้นะครับนี่เราก็ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ใช้แปรงขัดถูเบาๆนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานนะครับที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มารีวิวให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ด้านหน้าเป็นวัตถุมงคลไม้แกะสลัก CNC นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ รูปภาพยันต์อักขระด้านหน้าแบบโมเดลของเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับ ทางร้านก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับการได้ตามเพจ แล้วก็ด้านหลังนะครับเลเซอร์รูปภาพก็ได้ทุกชนิดนะครับเลเซอร์ยันต์อักขระอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนี่ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังก็เป็นเลเซอร์ยันต์ตามแบบนะครับของแต่ละแบบไป เป็นไม้ขนุนทองนะครับ วัตถุมงคลไม้แกะสลัก ไม้ขนุนทองนี่ก็ผิวไม้มีสีอ่อนนะครับ เวลาเลเซอร์ยันต์ด้านหลังก็จะมีความคมชัดนะครับของเลเซอร์ สนใจติดต่อนะครับที่ชาตรี by HotPrint นะครับยินดีบริการ